สวยแจ่มเลยพี่ บ่ต้องจ้างเนาะ
ถูกเปล่า
ปุ๊บ
ก็ยำซับเดี๋ยวยำซับเดี๋ยว มันก็ต้องซับไกลเป็นสามสิบเมตรเลย ลืมแล้ว
อืม
บ้านง่ายขึ้น ทุกตอบรับโชค
เขาเอิ้นมันอย่างนวดเข่าบ่อันนี้ ภาษากลางแล้วฟาดเข่ากับนวดเข่าด้วยกันแล้วเนาะ เคยเห็นมาเทื่อได้กันนี้
มันเป็นแหลก
เออวะ ฟาดเลย เออเอ้ย เอ้ย
ก็จะนี่วะ หน้าใหม่จับวง
คิดมันน้อย ไปที่ตูบ ยามหนาว กว่านี้ได้ อันนี้เกี่ยวเอา มันบ่ได้จำกัดกรรม
ก็ขอบคุณนะฮะกล่าวขอบคุณ
ขอบคุณทหารเพิ่นที่มาช่วยนี่แหล้ว ดีใจนะ
อ่า
ขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ว่าถ้า
เพิ่น
สมมุติว่าถ้าเราไปจ้างเขามาตีเด้ครับเกี่ยวเด้แพงบ่
แพงนะครับเอ้ย
ว่าอยู่นี่เท่าไหร่เขาคิดจังไดรถเกี่ยว
เขา รถเกี่ยวนี้ ไร่ละหกร้อยอีกไหน
โอ้
เป็นไร่ ไร่ละหกร้อยถ้าเข่ามันล่มแล้วนะ
อืม
พันสองไหน
โอ้ยเงินแพงขึ้นอีก
ไร่หนึ่งครับ
อืม
คนนี่ก็ตก วันหนึ่งก็สี่ร้อย
เพราะให้นาจากไรนี่
หน้าอยู่นี่ฮะหาไร่
โอ้ถ้าเขาตีเป็นเงินหกร้อยกับสามพัน
พูดแล้ว
อืมอันนี้เขากับบุมีเงินเนาะ
ครับบ่มีเงินแล้วก็
และ และนี่ก็เลยเราขอ
เฮ็ดเอา
ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ทหารเพิ่น
ครับ
อืม
เป็น มาช่วย
ดีใจอะไรบ่
ดีใจหลายเลยเนาะ
อืมแล้วเขาเฮ็ดได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่นเอา
ครับก็ กินไปตามอัตภาพนี่แหล้วครับ <laughs> ครับ
เออ เนาะมีข้าวมีน้ำเลี้ยงอยู่เนาะ
เลี้ยง เลี้ยงเพิ่นอยู่